เป็นไงครับเสียงได้ยินไหมครับเพื่อนสมาชิกครับถ้าได้ยินก็ กดบวกหนึ่งครับถ้าได้ยินก็ แจ้งด้วยนะครับ ได้ยินไหมครับ นะครับสวัสดีครับสวัสดีช่องบ่าวไทบ้านนะครับ วันนี้นะครับจะมาให้ความรู้สำหรับเพื่อนสมาชิกทุเรียนมือใหม่ ทุกท่านนะครับ วันนี้จะมาพูดเรื่องอะไรนะครับ เรื่องนี้ ออกจากผมจะพูดก่อนนะครับเรื่องนี้ออกจากประสบการณ์ส่วนตัวของผมเองนะครับออกจากประสบการณ์ส่วนตัวเองที่เคยพบเจอมาเมื่อปีที่แล้วนะครับเมื่อปีที่แล้วนะครับ ด้วยการลองผิดลองถูก ของตัวเองนะครับ ลองผิดลองถูกแล้วก็ กูรูหลายๆท่านนะครับ จะมาพูดเรื่องนะครับปัญหาเรื่องใบในทุเรียนนะครับ ปัญหาหลักๆเรื่องใบในทุเรียนมีอะไรบ้างนะครับ ทั้งใบไหม้ใบเหลืองนะครับในใบทุเรียนอันนี้ผม จะเอาให้ดูนะครับใบไหม้ใบเหลืองในทุเรียนนะครับปัญหาเรื่องใบในทุเรียนนะครับมันเกิดจาก กี่สาเหตุนะครับ เราจะมาพูดวิเคราะห์กันนะครับวันนี้ สาเหตุ อันดับที่1นะครับอันดับที่1นะครับ ใบไหม้ ใบเหลืองจากการ ใช้ปุ๋ยทางดินและทางใบมากเกินไปนะครับ สังเกตว่าอาการปลายใบไหม้นะครับปลายใบไหม้ เรื่องนี้นะครับสำหรับมือใหม่ทุกท่านอาจจะไม่รู้นะครับปลายใบไหม้นะครับหรือใบไหม้นี่ครับ ใบเหลืองนะครับหลายท่านก็อาจจะคิดว่า มันเกิดจากเชื้อรานะครับเกิดจากเชื้อรา เราก็ไปหายาเชื้อรามาใส่แต่มันก็ไม่ได้ผลนะครับเนื่องจากเรากินยาไม่ถูกโรคนะครับ ลักษณะการ ทุเรียนปัญหาของทุเรียนเรื่องใบนะครับอันดับที่1นะครับ ใบเหลืองและใบไหม้จากการเค็มปุ๋ยนะครับให้ปุ๋ยทางดินมากเกินไปนะครับ วิธีการแก้ยังไงนะครับวิธีการแก้ก็ถ้าเราใส่ปุ๋ยไม่เกิน 5-7 วันนะครับเราก็ดูตรงโคนตรงโคกมันนะครับดูตรงโคนตรงโคก หาเม็ดปุ๋ยเม็ดอะไรเขี่ยออกให้ได้มากมากที่สุด อันดับที่2ก็ลดน้ำนะครับ ลดน้ำและงดให้ปุ๋ยทางดินนะครับ ปัญหาเรื่องที่2นะครับสำหรับเรื่องใบในทุเรียนนะครับใบขาดจุลธาตุนะครับ ใบขาดจุลธาตุก็อาจจะทำให้ใบเหลืองได้เช่นกันนะครับ ใบเหลืองได้เช่นกันเราต้องมาวิเคราะห์ว่าใบเหลืองแบบไหนใบเหลืองขาดจุลธาตุหรือ เกิดจากการเป็นเชื้อรานะครับ ส่วนมากที่จะขาดทำให้ใบเหลืองก็คือขาดธาตุพวกแมกนีเซียมนะครับ ธาตุแมกนีเซียมนะครับ วิเคราะห์ให้ถูกนะครับ ถ้าวิเคราะห์ไม่ถูกท่านอาจจะเสียเงินนะครับโดย รักษาแล้วไม่หายเหมือนคนกินยาไม่ถูกโรคนะครับ ถ้าอยากทำให้ใบ สีเขียวนะครับเราสมควรที่จะฉีดช่วงใบที่มันเป็นเพสลาด นะครับแต่ยังไม่แก่นะครับใบเพสลาดกลางออกเต็มที่คือใบแบบนี้นะครับเราสมควรฉีดได้เลยคือแมกนีเซียมนะครับ ฉีดได้เลยนะครับจะทำให้ใบใหญ่ใบหนาใบเขียวนะครับ อันดับที่3นะครับ ใบเหลืองใบไหม้อาจจะเกิดจากนะครับ โรคและแมลงนะครับโรคและแมลงมีส่วนอะไรทำให้ทุเรียนใบเหลืองนะครับผมจะยกตัวอย่างนะครับผมมีให้ดูนะครับ ในต้นทุเรียนของผมนี่แหละครับ เนี่ยครับ เห็นไหม เนี่ย ด่างๆแบบเนี้ยเห็นไหมครับ หลายคนก็อาจจะคิดว่า เป็นเชื้อรานะครับเป็นเชื้อราหรือขาดธาตุอาหารนะครับ ลักษณะนี้ก็คือโดนเพลี้ยเล่นงานนะครับเนี่ย นะครับ โดนเพลี้ยเล่นงานนะครับ ใบนี้นะครับจะไม่หายนะครับใบจุดๆแบบนี้จะไม่หายจนกว่ามันจะเป็นใบแก่เต็มที่จุด ลายๆถึงจะ หายนะครับแต่ถ้าขาดธาตุอาหารจุดลายๆแบบนี้ไม่หายนะครับ ไม่หายอันนี้คือเกิดจากแมลงเกิดจากเพลี้ยนะครับ ถ้าเกิดจากเชื้อรา ถ้าเกิดจากเชื้อรานะครับถ้าเกิดจากเพลี้ยไฟก็คือปลายยอดไหม้ปลายยอดแห้งนะครับเป็นกิ่งไม้กวาด ถ้าเกิดจากเชื้อราครับเป็นเชื้อราทางดินก็คือ เราต้องมาวิเคราะห์ก่อนนะครับ ถ้าเป็นใบจุดๆก็คือจากแอนแทรคโนสบ้างนะครับเชื้อราใบติดใบจุดต้องมาวิเคราะห์ให้ออก ถ้าใบเหลืองใบสลด ใบตกใบร่วงก็คือเชื้อราไฟท็อปนะครับเข้ากินรากของท่าน นะครับ และก็ เรื่องที่4นะครับเรื่องใบเหลืองใน เรื่องใบในทุเรียนเล็กนะครับหลายคนอาจจะประสบปัญหาเรื่องนี้เป็นส่วนใหญ่นะครับ เรื่องนะครับ การดูแลและสภาพ อากาศนะครับ การดูแลที่ไม่เหมาะสมอาจจะทำให้ทุเรียนของท่านใบเหลืองก็ได้นะครับอาจจะไม่เกี่ยวกับทั้ง3อย่างที่ผมพูดมานะครับ ไม่เกี่ยวกันนะครับดูที่ของท่านนะครับถ้าทุเรียนเล็กนะครับก็ควรที่จะมุงสแลนนะครับมุงสแลน ถ้าเป็นของผมนะครับ ต้นนี้ผมไม่ได้มุงสแลนนะก่อนที่ผมจะทำการมาปลูกผมจะเอามาตั้งไว้ตรงนี้ประมาณ1เดือนตั้งตากแดดไว้เลยนะครับแต่ถ้าเราไม่ตั้งเราก็ทำร่มเงาให้มันนะครับฝั่งทางทิศตะวันตกด้านเดียวนะครับฝั่งทางทิศตะวันตกด้านเดียว นะครับ ใบเหลืองจากสภาพอากาศนะครับ การดูแลรักษาที่ไม่เหมาะสมนะครับการให้น้ำน้อยเกินไปก็อาจจะทำให้ใบทุเรียนของท่านเหลืองและใบไหม้จนถึงตายนะครับ หลายคนก็อาจจะคิดว่าทุเรียนนอกหนาวนอกหนาวทุเรียนนอกหนาวไม่มีนะครับมีแต่ทุเรียนขาดน้ำตายนะครับ ไม่มีหรอกครับทุเรียนนอกหนาวครับ จาก ทุเรียนน็อกหนาวก็คือ หลายคนคิดว่าทุเรียนน็อกหนาวมันไม่มีครับทุเรียนขาดน้ำเท่านั้นที่จะตายนะครับ ก็แนะนำเพื่อนสมาชิกสำหรับ เรื่องปัญหาเรื่องใบในทุเรียนนะครับ เป็นไงครับสำหรับขอบคุณนะครับคนดูเพื่อนสมาชิกคอมเมนต์กันมาได้นะครับ อยากสอบถามอะไรบ้าง
สิสอบถามใช้ดอกมัน
ดอกมันยังไม่มีครับ
เป็นไปได้เลย มันตัวหกกันชัดๆ
นี่ครับระวังนะครับ เพลี้ยนะครับเพลี้ยจะมาได้โดยนะครับ สำหรับทุเรียนที่เป็น ดอก หรือเป็นลูกที่กำลัง เป็นพวก ลูกเล็กๆพวกหางแย้นะครับระวังนะครับเพลี้ยแป้งและเพลี้ยไฟนะครับเพลี้ยแป้งมาได้ยังไงนะครับตัวพาหะที่ทำให้เกิดเพลี้ยแป้งแล้วก็เพลี้ยไฟมากที่สุดท่านสังเกตตรง โคนต้นทุเรียนของท่านแบบนี้นะครับถ้าต้นทุเรียนของท่านมี มด นะครับมีมดไต่ขึ้นไปบนยอดให้สันนิษฐานไว้เลยว่านั่นแหละครับ เพลี้ยกำลังจะมา ทำลายยอดทุเรียนของท่านเป็น นะครับ ท่านป้องกันไว้เลยนะครับยากำจัดมดนะครับ เป็นพาหะนะครับ ก็ ถ้าเห็นคลิปนี้มีประโยชน์นะครับเรื่องใบ รวมเรื่องใบในทุเรียนนะครับทวนนะครับมีทั้งหมด4ข้อนะครับ1นะครับใบไหม้จากการให้ปุ๋ยนะครับให้ปุ๋ยมากเกินไปทางดินและทางใบนะครับ แล้วก็อันที่2นะครับใบขาดจุลธาตุนะครับใบขาดจุลธาตุ ขาดธาตุรองธาตุเสริมนะครับ แล้วก็อันดับที่3นะครับโรคและแมลงนะครับผมจะทวนนะครับโรคและแมลงก็อาจจะทำให้ใบเหลืองหรือใบไหม้ได้นะครับ อันดับสุดท้ายนะครับการดูแลรักษาที่ไม่เหมาะสมและสภาพอากาศนะครับถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องบ่าวไทบ้านนะครับ ขอบพระคุณครับ